ผมอะมีความฝัน I have a dream that one day ผมจะสร้าง Space Zoo ผมจะยิงไก่หมูวัวขึ้นไปในอวกาศ แล้วผมก็จะสร้างสวนสัตว์ในอวกาศ ใช่ผมอยากให้ทุกคนช่วยกัน ผมอยากให้ความฝันนี้เป็นจริง Dreams come true you know.
ทีมที่ชนะได้แก่ทีม SPD No 1
คุณซิม คุณซิมพอได้แล้ว ซิม คุณซิมหยุดเถอะ ขอร้อง
내 맘이 보여서 내 진심이 느껴진다면 내 맘이 보여서
นี่อะไรวะเนี่ย
เป็นไก่ทอดค่ะ ทานได้เหรอคะ
그댈 보면 자꾸 눈물이 나요. 한없이 흘러요. 결국 내 마음만 아파요. 참아왔던 그리움에 지치면 내 손을
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาคุยเรื่อง Space Zoo นะ วันนี้ที่จะมาถ่ายก็คือว่าเขาจะมีถ่ายรูปเมนูเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ซิมเนี่ยเข้ามาช่วยดีไซน์ว่าเมนูควรจะเป็นสีอะไรอะไรแบบไหนอะไรเงี้ย ก็เหมือนเป็นดีไซเนอร์อะไรเงี้ย บางทีก็ถามว่าจะใช้ food design ไหม เราก็เลยบอกว่าไม่ต้องใช้หรอก เพราะว่าเอามาสุดท้ายก็ต้องถามเรานะครับ ก็พยายามทำเองทุกอย่าง อีกมุมนึงก็เดี๋ยวคงจะต้องจ้าง outsource เข้ามาทำเป็นคล้ายๆเป็นเหมือน commercial หน่อยเนาะ เหมือนโฆษณาอะไรเงี้ย ปกติเขาถ่ายเมนูผมไม่เคยไปดูเนาะ แต่ว่านี่คือการทำครั้งแรกก็เลยไปดูหน่อยว่ามันตรงตามสเปคหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวไปเดินดูตรงนั้น นี่คือสารตั้งต้นนะ ก็คือเป็นกล่องเบสุนี่นำพาไปซึ่งจะอยู่ที่หน้าร้านเลย เพราะว่าที่สยามเนี่ยเขาจะมีความซีเรียสมาก คือถ้าเกิดก่อสร้างเนี่ยห้ามไม่เห็นในร้าน แล้วก็จะเอาอันเนี้ยไปครอบเขาเรียกว่าตัว hoarding เขาเรียกว่าอะไรไอ้ที่
Pudding พี่
ฮะ
Pudding ครับผม
hoarding เลยล่ะ
Pudding ไม่ใช่เหรอ
hoarding และความหมายตรงนี้แปลว่าอะไร
ไก่ผมอร่อยที่สุด
ยาวนี่เลยเหรอ
ใช่ใช่내 치킨이 제일 맛있다.
อะไรนะเอาใหม่
내 치킨이 제일 맛있다.
แปลว่าอะไร
ทีนึงเหมือนกันปะวะ
내 치킨이 제일 맛있다.
แล้วตอนที่พนักงานต้องพูดเวลาลูกค้าเข้ามาในร้านจะพูดอะไร
안녕하세요. 무엇을 도와드릴까요?
안녕하세요
무엇을 도와드릴까요?
ฮะ
ยากแล้ว
아,อย่างนี้ Space Zoo에 오신 것을 환영합니다.
โอ้โหเฮียยากกว่าเดิม
ได้ไหม Welcome, welcome to Space Zoo.
Breathe in 숨을 내쉬고 두려움에
안녕하세요. ต่อไปจะยาวนิดนึงนะพี่ Space Zoo에 오신 것을 환영합니다. บอกแล้วพี่มันยาวเกิน
พรุ่งนี้ มันไม่มาแล้วแหละ บอกว่าถ้ายากขนาดนี้คือไอ้ที่บอกให้พูดเป็นเกาหลีนิดนึงอะคือมันเหมือนยามาจังอะไม่งั้นเขาจะไม่มีคำพูดเลยทักทายลูกค้า
ตาย
แล้วมันก็จะสเปะสปะคนนี้ก็สวัสดีคนนึงก็เชิญครับ คนนึงมันก็สเปะสปะหรือว่าเป็น안녕하세요 Space Zoo สวัสดีครับได้ปะหรือว่า Space Zoo เชิญครับได้ปะคิดไปเลยเพราะเดี๋ยวจะใช้หลายปีนะถ้าร้านไม่เจ๊งไปก่อนนะ
안개 속에 가려져 한 줄기 빛도 없이 고민하고
ไอ้เส้นน่ะนี่อันตรายอย่างนะท่านี้คนก็นึกว่าพูนอย่างนี้นะออกมาแล้วถ่ายเอียงนิดนึงมันจะได้เห็นข้างในดีกว่าไหมเขาเรียกว่าอย่า overclaim นะ
อยากทำอะไรไหมอยากช่วยเขาไหม
ผมเป็นแค่ยูทูบเบอร์
ไปจับหน่อยจับหน่อยมึงต้องเป็นมึงต้องรู้
ดูอยู่เนี่ย
เดี๋ยวจะวันหนึ่งก็คือว่าเดี๋ยวจะมีประชุมแล้วแบบผมก็จะไม่เข้าประชุมแล้วให้มานั่งหัวโต๊ะ
ทำไมต้องทำอย่างนั้นด้วยพี่
เอ้า
ทำเพื่อ
เดี๋ยวก็จะรู้ได้รู้ไงวันหนึ่งไง
남과 다른 시선에 또다시 뒤처지는 그런 날들에 반대로 나를 일으켜 달려나가
รสชาตินี้ไม่มีที่ไทยนะ
มีที่ไหน
อะ
มีขายที่ไทยที่ไหน
Space Zoo ครับผมไก่ผมอร่อยที่สุด
นี่
หน้าร้อนนี้กินชื่นใจ
อร่อยมาก
อร่อยจนต้องเติมนะคะ
กูทำเขาพังหมดเลยนะ
อ้าว
ทำเขาพังหมดเลย
คุณเบียร์กลับห้องไปไหมคะ
เออจริงป่ะ
กลับห้องไปกลับเชิญกลับทั้งคู่
ตอนนี้เอาจริงนะ ตอนนี้ลูกน้องอยากให้ออกไปข้างนอกมากเลยพวกเรา
เพราะเขาทำงานกันไม่สะดวกอะ
지금부터 시작해봐. 앞을 달려 Running running 세상의 소리.
เราเวลาอีกไม่นานจะเปิดร้านละร้านน่ะเสร็จละตอนนี้ operation เนี่ยซึ่งมันเป็นแบรนด์ใหม่อ่ะมันเขาเรียกว่าแบรนด์ CM ยังไม่มีเนาะมันยังไม่มีแบบเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยเมื่อกี้มันยังนั่งคุยกันอยู่เลยว่ามันควรจัดวางอะไรยังไงอ่ะแล้วก็เราคงต้องเสียเวลาคิดนิดนึงว่าอันไหนมันเหมาะอันไหนมันไม่เหมาะนะเพื่อจะมาใส่กล่องใส่
ครับ อืมครับ
ad อะไรพวกเนี้ยนี่ให้ดูน่ารักไหม ธีมประมาณนี้
อ่าก็ประมาณนี้ใช่แต่ใช่ใช่ครับ
สีประมาณนี้ ใช่ไหม ก็เนี่ยยังอยากจะแก้อยู่เลย
อยากแก้ครับอยากแก้
ก็เลย คิดว่าคือมันไม่เรียบร้อยมันก็คือไม่เรียบร้อยว่ะและที่สำคัญตอนนี้พนักงานยังไม่มีเลยถูกไหมอันนี้คือปัญหาที่ผมมองนะก็เลยบอกทุกคนว่าเนี่ยก็คืออันนี้ก็แชร์ให้ดู สดๆเลยว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือมันอาจจะมีบาง part ไม่เรียบร้อย ก็เลยคิดว่าเลื่อนดีกว่า รู้สึกไงบ้างงาน
จริงๆที่ชอบก็มีตัวนี้ครับอย่างอื่นก็ยังไม่ถูกใจครับ
อันนี้คือหมายถึงว่า layout ที่อยากจะจัดวางในทุก ad ปะ
ใช่ใช่ครับก็คือมันจะมีความรกเนาะแต่ว่าเราจะไม่รกขึ้นไปด้านบนอะให้แบบว่าบังไก่อะไรอย่างนี้พี่
โอเค โอเค เข้าใจดีเห็นด้วย แล้วสีเสือชอบปะ
จริงๆผมว่าตรงเนี้ยมันทำให้สวยกว่านี้ได้ครับ
소리쳐 막다른 길이 나타나도 난 괜찮아. 지금부터 시작해봐. 앞을 달려.
ลองไก่ดำไหมครับผม
เลยพี่ แรกเลย
อ่า
นี่กินได้นะเนี่ย อันนี้คือกินได้ใช่ไหมครับอันนี้คือกินได้ใช่ไหม
กลิ่นจะออกเบคอนนิดหนึ่งเนาะ
มันอร่อยดีแต่ว่ามันไม่รู้ว่ามันรสอะไรพี่แต่อร่อยดี
ไม่รู้อะไรพี่
คืออธิบายไม่ถูกว่ามันคืออะไรแต่อร่อยดีมันออกหวานอ่ะพี่ผมว่าเด็กกินได้อ่ะ
อ้าว
Running running 너와 함께라면 모든 날 수 있어. 끝없이 달려봐 거친 세상 속.
เปลี่ยนอันนี้ไปเลยแล้วเวลา launch กิมจิอ่ะพี่อันนี้ก็ launch พร้อมกัน
ได้
packaging ด้วย
ได้
ตอน launch กิมจิอ่ะ
ก็จริง
ก็เป็นการ launch อันนี้ไปเลยเปลี่ยน product หมดทุกอย่างเปลี่ยนไลน์ถึงตรงนั้นเราคงปรับไปแล้วล่ะว่าสูตรเป็นยังไงแล้วอันไหนขายดีไม่ดีเราคงตัดออกไปบ้างแล้วล่ะเราคงพอรู้
ครับ ครับครับ
삶이 나를 누르고 점점 버거워질 때
เมื่อกี้คุณนนท์ชิมนะครับท่านประธานชิมแล้วก็มีอาจจะมีแก้นิดหน่อยเรื่องรสชาติเรื่องราคานิดหน่อยนะครับก็ปรับกันให้เหมาะสมที่สุดนะตอนนี้กำลังคุยเรื่อง Marketing เรื่อง Final เมนูอยู่ก่อนที่จะปริ้นเนาะแล้วก็เข้าไปสู่กระบวนการขายทางแพลตฟอร์มหน้าร้านอะไรพวกนี้พวกเมนูก็สำคัญมากว่าจะจัดวางเมนูไงให้เข้าใจง่ายนะอันนี้เรามานั่งดูกันซิมก็คุยอยู่
내게 건네온 그 손길 한 번 더 일어나라고 때론 울기도 하고 때론
สุดท้ายเราได้ผู้จัดการร้านนะครับคือต้องรับไว้แหละถ้าไม่รับมันไม่ได้นะชื่ออะไรนะ ยังไม่รู้ชื่อ <laughs> ชื่อน้ำฝนคือสุดท้ายเอานี่พูดตรงๆนะนี่ออกกล้องด้วยก็ไม่รู้สัมภาษณ์อะไรมากมายไม่ต้องมาทำงานถ้าทำได้ก็ผ่านงานเนาะแล้วก็ถ้าทำไม่ได้ก็สัมภาษณ์ไปเท่านั้นปากบอกทำได้สุดท้ายทำไม่ได้ก็มีค่าเท่ากันหวังว่าคงจะชอบร้านชอบแบรนด์แล้วก็อยากจะทำให้มันสนุกสนุกก็ฝากด้วยเอาได้ผู้จัดการนะนี่อีก
อืม
step นะ มีคำถาม
ครับผม
แล้วใส่สูททำไมนะ
ไอ้นะพี่
ทำไมต้องใส่สูทก็หล่อนะ
ก็วันนี้ประชุมไม่ใช่เหรอพี่
ร้อนไหมล่ะ
ร้อนดิพี่แล้วพี่ใส่สูททำไมวะเนี่ย
นั่นดิ
แล้วพี่สบายดีไหมครับ
นี่คือหายไปนานแล้วเพิ่งกลับมาประชุมแล้วก็ยังไม่ได้คุยอะไรกันเลยนี่เพิ่งกี้คุยกันบนรถละ
พี่เบียร์คิดถึงผมใช่ไหมครับ
ฮะ
หายไปตั้งนานเนี่ย
ไม่คิดถึงเฮียคิดถึงเฮียคิดถึงทำไมมึงไม่ใช่เมียกู
ไม่คิดถึงเหรอครับพี่
มึงเป็นผู้ชายแล้วกูถึงมาทำไมอ่ะ
เอาเหรอพี่เอาแล้วพี่คิดถึงเจ๊เหรอทุกวันเนี่ย
ไม่คิดถึงเฮียอยู่บ้านทั้งวันกำลังบ่นกูเนี่ยเฮ้ยแต่คุณดูดีขึ้นเนี่ย
ครับ ก็ดูดีขึ้นครับใช่ครับ
อ่ะตอนนี้นะครับทุกคนเราอยู่ที่
ใช่
Space Zoo นะ
อุ้ยทำไมคนเยอะอะพี่หน้าร้านอะทำไมมีคน
ฮะเขาดูงานอยู่ไง
อ๋อเขาเป็นผู้อ๋อ
อันนี้เจ๊แดงนะครับก็ดูอยู่ก็คุยอยู่ก็นี่นะ
เจ๊แดง โอ้
อยู่ที่หน้างานจริงๆเลยอันนี้มันคือเขาเรียกว่า
อ๋อ
hoarding เพราะว่าทำเพราะว่าอันนี้มันจุฬาเนาะมีฝุ่นมีตอกแล้วแบบไปโดนคนที่เดินผ่านเนี่ยมันไม่ดี เขาเลยทำนี้มา
ไก่น่ารักเนอะ
น่ารักไหม
น่ารักพี่มันชื่ออะไรนะชิคาด้วเหรอ
อันนี้คือเรียกชิคกาเด้าชิคกาเด้าอันนี้ซิมก็เป็นคนตอนแรกผู้ออกแบบเขาออกมาผอมไปหน่อย
ชิคาเด้า นี่
ไอซิมบอกให้อ้วนๆนิดนึงแล้วนี่ใครวะ
อ๋อ โอ้โหอันนี้คือชัดมากพี่
เฮีย
อันนี้น่าเหมือนผู้บริหารท่านหนึ่งเลยเนี่ย
แม่งแว่นเหมือนเลย
เหมือนมากเลยเอา character มาชัดเจนดีนะ
ใช่ใช่ใช่ตอนแรกว่าจะเปิดวันที่12เนาะ
12ใช่ครับ
กลายเป็นวันที่18เพราะว่าคือตอนนี้ลูกน้องทำงานไม่ทัน
ครับผม
ต้องบอกว่าทำไม่ทันเพราะว่ามันเป็นแบรนด์ใหม่แล้วมันมีอะไรที่เราเหนือความคาดหมายค่อนข้างเยอะนะไม่หมูเราจะทำให้มันตั้งใจให้มันดีก็คุณน่ะเธอไปคิด
ทำไม่ทัน ใช่ใช่ ขอโทษครับพี่ขอโทษครับขอโทษครับ
ไม่เธอไปคิดไก่อะไรอะไก่สีดำมันยากเกินไปก็ใช่ป่ะคิดอะไรมาประหลาด
โอ้ยไม่ครับพี่แต่ไก่ล่าสุดก็ผมว่าอร่อยขึ้นเยอะเลยนะ
ก็อร่อยไง
ไก
ต่อนนี้มึงคุกเข่าเลยพี่ดูขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวคนเขาเนี่ยตอนนี้เขาไปลงแล้วบอกพี่เบียร์ดูซิมอยู่
ผมอร่อยที่สุด เดี๋ยวดิ โอ้
แต่ร้านเล็กมากอ่ะ
กินเหมือนเกาหลีเลย
내겐 절대로 지울 수 없는 나만의 중심이 있어. 남과
เอาเดี๋ยวสรุปตอนที่ผมไม่อยู่คุณมาดูร้านนะ
ได้ครับพี่ผมสัญญากับพี่เบียร์กับทุกคนว่าผมจะเป็นคนดีตั้งใจมากขึ้น
มึงเอาทิชชู่ให้ออกจากตัวให้ได้ก่อนนี่
แล้วก็ เหงื่อไหลน้อยลงนะครับทุกคนก็ขอบคุณพี่เบียร์มากนะครับ
อย่าเข้าใจผิดนะที่หายไปไม่คิดถึงนะ เอาจริงๆคือตอนแรกก็สองจิตสองใจว่าจะแบบเหมือนว่าจะให้ซิมเขารู้เยอะแค่ไหนเรื่องธุรกิจอยากให้รู้ลึกแค่ไหนเพราะว่ารู้เยอะก็มันก็คงจะปวดหัวไม่รู้ว่าเจ้าตัวจะเป็นยังไงเมื่อกี้ตอนที่อยู่ออฟฟิศอะมันมีพวก ad พวกดีไซน์พวกอะไรเงี้ยเนาะคือบางอย่างเขาก็ละเอียดกับพี่เพราะว่าพี่อะดูดีไซน์จากลูกน้องแล้วพี่ก็ชอบแล้วก็จบไปปรากฏว่าซิมเขาไปแก้มาเนี่ยเฮ้ยแม่งดีขึ้นเว้ยซึ่งจริงๆซิมก็ไอ้เรื่องเนี้ยก็จะเป็นเรื่องที่แบบค่อนข้างละเอียดซึ่งซิมเขามีความเป็นเด็กวัยรุ่นมากกว่าพี่อ่ะก็อาจจะดีกับพี่ซะด้วยซ้ำอ่ะเดี๋ยวมาติดตามมานะว่าวันที่ใกล้ๆเปิดเนี่ยเราจะฝึกอะไรบ้างแล้วก็ดูไปพร้อมๆกันเลยว่าธุรกิจนี้จะรอดหรือไม่รอดอุปสรรคมีอะไรบ้างอุปสรรคก็มีหลายอย่างเนาะก็เลยถึงได้เลื่อนเปิดนะครับก็อันนี้ก็ต้องแก้มีพวกเนี้ย พอดีไหมทำงานได้ไหมกับตัวแค่นี้ก็ยากเลยเดี๋ยวพี่กลับตัวให้ดูเนี่ยเราต้องกลับตัวทำงานมันพอหรือเปล่าหรือต้องตัดตรงนี้ออกหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นแบรนด์แรกมันยังไม่มีครัวที่เป็นมาตรฐานเดี๋ยวดูกันต่อเนาะคลิปนี้ยาวหน่อยไปดูกันเพราะว่าโชว์ให้ดูแล้วว่าเปิดธุรกิจยังไงนะครับเผื่อน้องๆใครอยากมีธุรกิจก็ดูไว้เป็นไอเดียได้นะครับ
과 다른 시선에 또다시 뒤처지는 그런 날들에 반대로 나를 일으켜 달려나가. 지금부터 시작해봐.
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่มีกิจกรรมนะครับในการทำงาน Space Zoo อะไรเนี่ย ทำตัวอายเขากระจกใสทำของพังด้วยมึงอะ วันนี้มีเขาเรียกว่าเป็นพวกสื่อมวลชนพี่ๆสื่อเนี่ยเขาจะมาช่วยโปรโมทร้านครับก็ทำข่าวนะเข้าไปดูข้างในมา
안녕하세요. 스페이스 오신 것을 환영합니다.
วันนี้
เฟซูเอ้ย
เป็นวันแรกที่ให้ดูร้านนะในร้านเนี่ยเพิ่งแบบเสร็จแล้วก็มีการทำมีซ้อมทำก็ตัดผมทรงอะไรเนี่ย
Back Beyond.
ไหนจีซูดิแต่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  ไม่เจอนานบ้ากว่าเดิมเลยนะ
จริงเหรอโอ้บ้าขึ้นไงพี่
เพิ่งกลับจากญี่ปุ่นมา
ครับ
แล้วก็นี่เพิ่งมาวันทำงานวันแรกก็มาเตรียมเปิด Space Zoo
지금부터 시작해봐 앞을 달려 Running running 세상에 소리쳐
นี่ black อุ้ย
เดี๋ยวมึงตั้งใจกินก่อนมึงมีสมาธิกินก่อนอันนี้ซีเรียส
อันนี้ซีเรียสใช่ไหมพี่ให้ดู
ใช่ใช่ ร้านจะเป็นร้านเล็กๆนะเป็นแบบไม่มีที่นั่งกินเพราะว่าอันนี้เราเอาร้านเจ๊แดงมาแล้วก็ย้ายเจ๊แดงไปข้างๆเนาะแล้วก็เอานี้มาแทนเจ๊แดงซึ่งร้านเนี้ยเล็กก็เนี่ยเข้ามาดูข้างในเนี่ยเต็มละแน่นแล้วเป็นครัวก็ตัวนี้ก็วิวดีเนาะยืนดูวิวได้แล้วก็กินนี่เป็นกระจกอะไรเงี้ยนะครับเมื่อเช้ามีทำบุญไปแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็รอนักข่าวมามีถ่ายรูปมีอะไรเงี้ยเขาชวนโปรโมทนะก็นี่ก็เตรียมอาหารนิดหน่อยต้องทำเยอะๆกับทำน้อยๆเนี่ยมันรสชาติมันน่าจะต่างกันก็เคลียร์ข้างท้ายเป็น last testing นะ
อันนี้ชื่อว่า Purple P ครับที่แปลว่าฉี่ม่วงครับ Purple PEA นะครับไม่ใช่การไฟฟ้านะ PEA แปลว่าเป็น
ก็คือเป็นน้ำที่เรามีอยู่
อั
ตัวเดียว
ญชันมะนาว
มีแค่ตัวเดียวในร้าน
มีแค่ตัวเดียวในร้าน
คือกินไก่ด้วยกินอันนี้ด้วยถึงจะครบ Space Zoo นะวันนี้ปิดร้านเจ๊แดงให้ Space Zoo เลยเนี่ย
เอาดีเลยพี่
เฮ้ยขาดรายได้ไปแสนกว่าบาทเอาโอนมาด้วย
จริงเหรอพี่
เจ๊แดงเอ้าปิดประมาณนึงก็หายไปแสนกว่าบาทนะ
ผมไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวร้านเนี่ยจะได้วันละ200,000
ใช่เหรอวะไม่แต่พี่จะบอกกับทีมงานไปว่าเราไม่ต้องรีบทำเราทำของดีให้ลูกค้ากินดีกว่าฉะนั้นถ้าเกิดทำรีบๆทำอ่ะมันก็สุดท้ายมันทำได้เยอะๆจริงแต่ว่าลูกค้าเขาไม่ชอบอ่ะเราก็ไม่
ต้องอร่อย
happy ถูกป่ะค่อยๆทำไปดีกว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างร้านนี้มันร้านเปิดตัว
พอพวกเราตั้ง พวกเราตั้งว่าแบบไก่ผมอร่อยที่สุดอย่างเนี้ยถ้ามันไม่อร่อยเดี๋ยวเขาบอกไก่มันไม่ใช่
ใช่สิ ก็ใครให้มึงพูดล่ะมึงพูดเองมึงเองอะ
อะไรพี่บอกพี่ไหวพี่พูดเนี่ย
ไอ้เชี่ย ไก่มันเป็นไง
ไก่ผมอร่อยที่สุด
ไม่ไก่รสชาติมันเป็นไง
ไม่กล้าพูดแล้ว
ไก่รสชาติมันเป็นไง
ไก่รสชาติก็อร่อยที่สุดครับ
เหรอไก่มันชื่ออะไร
ไก่ผมชื่อชิคกี้พายครับ
แล้วไก่มันเป็นไง
ไก่มันก็อร่อยที่สุดครับผมแต่ว่าให้ทุกคนมาตัดสินเองครับมันแค่เป็น
เป็นมีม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 
มีมครับผมมีมแต่น้องๆก็อยากให้มาลองกินนะครับเพราะว่าไก่ที่นี่ก็ม่วงที่สุดอร่อยที่สุด
ร้านเนี่ยม่วงที่สุดแน่นอน
ร้านนี้ม่วงที่สุดไม่มีที่ไหนคือใครชอบสีม่วงมาเลยครับผมเพราะว่ามีแต่สีม่วงแน่นอนครับแอร์ยังสีม่วงเลยเพิ่งเห็น
막 다른 길이 나타나도 난 괜찮아. 지금부터 시작해봐.
พี่สวัสดีครับ ไม่ได้เจอนานครับพี่ อ๋ออาทิตย์ก่อนนายไม่อยู่สบายดีเนาะ
앞을 달려 Running running 너와 함께라면 모든 말
พี่เบียร์ให้น้องๆลองเนี่ย
ฮะ เอาเลยเดี๋ยวเก็บตังค์มึงไม่เป็นไร
น้องๆ
อืม
จริงเหรอ
จริงจริง
จริงเหรอต้องพาเพื่อนมากินบ่อยๆ
เออของจริง
โอ้
นี่
말 속에서 끝없 달려봐
มีหลายคนมาถ่ายนะเนี่ยดีนะเนี่ย
ใช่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 เมื่อกี้ตอนมึงพูดอยู่อ่ะกูก็ไปแอบไปนั่งรถนั้นกินแรงอยู่
ครับ เหรอพี่
ใช่กูแอบไปนั่ง
อ๋อ
ใช่กินแรง
อ๋อมันก็เลยสบาย
สบายนี่มีน้องช่วยด้วยเห็นไหมน้องช่วย
อ๋อ โอ้ยขอบคุณ
ชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไร
พี่บุ๋งกับพี่บุ๊กนะ
บุ๋งเฮียอะไรไม่ใช่บุ๋ง
พี่บุ้มกับพี่บุ๊กนะครับที่มาช่วยในโปรโมท Space Zoo วันนี้นะครับก็ ทำงานเยอะกว่าพี่เบียร์อีกนะครับตอนนี้เท่าที่ดูมากินกันเยอะนะครับทุกคนไก่ผมอร่อยที่สุดไก่ผมอร่อยที่สุด
จริง
ไก่ผมอร่อยที่สุด
เขาหนีเลยเฮีย
ไอ้ไก่ผมอร่อยที่สุดไอ้จิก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 ไก่ผมอร่อยที่สุดเย้จิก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 ไก่ผมอร่อยที่สุด
คือรสชาตินี้มันเป็นรสชาติที่แบบต้องบอกว่าแปลก
แปลกครับ
ใหม่เพราะว่า
หลายคนกินก็ตอบไม่ได้ว่ามันคืออะไร
เขาเรียกว่าอะไรเป็นเหมือนมันสูตรลับของเราจริงๆต้องบอกว่าคนที่อยู่ในที่ดูในซีรีส์เขาตั้งหน้าตั้งตารอร้านนี้มานานมากแล้วบางคนก็จะคอมเมนต์ว่าแบบไม่มีทางได้เปิดหรอกเราก็แบบว่าเฮ้ยมันจะเปิดกันจริงๆร้านอะไรอย่างเงี้ยคนเขาก็จะแบบอ้าวนี่สรุปมันเรื่องจริงเรื่องแต่ง
거친 세상 속 서로에게 빛이 되는 간절했던 꿈 하나 칠흑 같던 밤하늘도 또 한 번 이겨내며
เปิดแล้วนะครับร้านเปิด 11 โมงเนาะร้าน Space Zoo ได้เปิดไม่น่าเชื่อเนาะว่าจะได้เปิดจริงๆเพราะว่ามันเป็นเหมือนเรื่องแต่งที่อยู่ในซีรีส์หุ้นส่วนเกินเกาหลีถ้าใครได้ดูนะทุกอย่างเขาเรียกว่าดึงมีมดึงคำพูดจากเรื่องนั้นมาหมดแล้วก็มาปั้นให้มันเป็นแบรนด์ไก่ทอดเกาหลีได้ใช้เวลาประมาณเกือบปีเนาะก็ค่อยๆพัฒนามานะครับจนได้สูตรทอดไก่ทอดเกาหลีที่เป็นตัวตนของซิมนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูดีกว่าว่าเมนูเนี่ยจริงๆมันมีอะไรบ้างแล้วก็เนี่ยลูกค้าเขาเริ่มซื้อแล้วเดี๋ยวไปดูบรรยากาศในร้านตอนลูกค้าเข้ามาซื้อนะคือบางคนอาจจะเปิดร้านแล้วอาจจะแบบว่ายังไม่มาแต่ผมจะต้องมาก่อนแล้วก็มาดูความเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะวันแรกเพราะว่าวันแรกก็เป็นวันที่ต้องอยู่กับพนักงานด้วยนะเดี๋ยวไปดูกัน
달려나가 I can be the one I want.
คือวันแรกเนี่ยลูกค้าเยอะเนาะก็อาจจะทำช้าทำไม่ทันแต่ถ้าเกิดว่าเปิดไปสักพักลูกค้าเริ่มซาลงเนี่ยมันน่าจะพอดีอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้นะสมมุติเราเข้ามาซอยเมนมันมาตามนี่มาตรงเข้ามาสยามใช่ไหมครับแล้วก็เห็นกสิกรนะกสิกรแล้วเข้าไปนี่เลย อยู่ตรงข้ามศูนย์หนังสือแล้วก็ตรงข้ามร้านเรซันนะติดกับเจ๊แดงอ่ะ
I love myself. 잃어버린 나를 다시 찾을 거야.
นี่น้องเอามาให้นะครับนี่เอามาให้พี่กับพี่ซิมนี่เป็นเรื่องราว Space Zoo นะในเรื่องหุ้นส่วนเกินเนาะดูทุก EP ไหม
ดูทุก EP ค่ะ
ดู EP จำได้เลยเนาะ
จำได้ค่ะว่าวันที่ถ่ายวันแรกคือวันที่ 12 มีนาคมปี 65 จำได้ค่ะ
จริงเหรอจำได้ด้วยเหรอ
แล้ววัน
ขอบคุณครับ
ลง EP แรกคือวันที่ 20มีนาปี
เหรอ
65 ค่ะ
อ๋อโอเค
EP 00 ค่ะ
EP 00
คือถ้าเทียบอายุของคนคือ Space Zoo มีอายุเท่ากับ1ปี
อ้าว
2 เดือนกับอีก 6 วันละ
บิงเขาน้องเขารู้มากเลย
또다시 뒤처지는 그런 날들에 반대로 나를 일으켜 달려나가.
อ่ะอธิบายให้คนดูฟังหน่อย
อุ้ยมีตั้งแต่ไอชุดอะไรนะ
ฮะชุดอาบน้ำไง
ชุดเวอร์ซาชี่อ่ะ
นี่ไง
อ๋อเลยก็3เวอร์ชันนะในซีรีส์
สามเวอร์ชันแล้วก็เป็นงี้แล้วก็งี้นะ คือจริงๆร้านนี้มันมาจากซีรีส์เนาะอันนี้ใครวะ
เอ๊ะอันนี้ใครวะเนี่ย
ฮะเอาพี่เหรอ
อันนี้ใครวะเนี่ยอันนี้สีชมพูเฉย
สีชมพูด้วยมีสีชมพูด้วยจริงตร้
โอ
งเขารู้หมดเลยนะว่า EP ไหน EP ไหน
จริงเหรอ
ถ่ายวันแรกวันไหน
วันที่ 12 มีนาปี 65
มึงจำได้ป่ะมึงจำได้ป่ะ
ไม่ได้พี่จำได้ไหม
จำไม่ได้จำไม่ได้
พจนานุกรม
ไอ้พุทธานุกรม
เดี๋ยวจำได้หมดเลยอ่ะ
พุทธานุกรมพุทธานุกรม
จำได้หมดเลยเดี๋ยว
มาแล้ว มาแล้ว
ยังหันหลังอยู่ยังหันหลังอยู่ยังหันหลังอยู่อะไรพี่
หุย นี่
เฮ้ยวาดเองเหรอ
ว่าเก่งมากเลยอ่ะขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับนี่เอา
วาดสวยนะเนี่ย โอเคส่วนของผมนะครับโอ้
โอ้โห
ยพี่
เครื่องอวกาศเครื่องอวกาศ
เขาว่าอนาคตพวกเราพี่
ฮะ
เขาว่าอนาคตพวกเราไม่
กูไม่บินกับมึงมึงบินคนเดียวกูไม่บินกับมึง
ผมว่าอนาคตเราเป็นอย่างนี้จริงๆพี่ผมว่าอนาคตเราเป็นอย่างนี้
กูไม่บินไปกับมึง พ่อแม่สิมมาด้วย
앞을 달려 Running running 세상에 소리쳐
จะรีวิวให้ดูนะว่ามันมีเมนูอะไรบ้างนะอันนี้คืออะไรชื่ออะไร black เลย
Black hole chicken
แปลว่าไก่ดำ แล้วนอกจากไก่ดำนะไก่ดำนอกจากไก่ดำนะเรายังมี
Galaxy chicken
กาแล็กซี่ก็คือไก่อะไรอ่ะไก่
ไก่
garlic นะไก่กระเทียมอันนี้ถ้าเกิดใครชอบแซ่บๆนะอันนี้ชื่ออะไร
garlic
ชื่ออะไร
Sunfire chicken
ฮะ
Sunfire
Sunfire เหรอ Sunfire ภาษาไทยแปลว่า
ไม่รู้พี่ไม่รู้
ดูไปดูอยู่กันดูไปดูอยู่แบบแดงๆนะอันนี้
แดงๆเผ็ดๆหน่อย
จะเผ็ดๆหน่อยอันนี้อร่อยคนแซ่บๆชอบ
คนไทยชอบ
อันนี้อะไร
วัดภูโจ
ภาษาไทยก็คือว่าเป็นเหมือนว่า white onion เนาะหวานๆเค็มๆหน่อยนะครับอันนี้ก็อร่อยหรือว่าบางคนจะทานกับอย่างนี้ก็ได้ใส่เส้นได้นะครับนี่
หวานเค็มๆหน่อย
กินกับเส้นก็ได้เนาะเป็นข้าวมื้อเหนื่อยเนาะอย่างนี้เนาะอันนี้ก็คือเป็นคาโบนาร่าว้าวน่ากินมาก นี่ อันนี้เป็นเมนูที่แบบว่ามีเขาเรียกว่า story อยู่ในเรื่องราวด้วยชื่อเมนูอะไรเงี้ยแล้วยังมีนี่ด้วยนะเขาเรียกต๊อกโบกีป่ะ
ต๊อกโบกีครับ
ต๊อกโบกีนี่ต๊อกนี่ ต๊อกนะครับ นี่ต๊อก
โอ้ทุกคนมันยืดได้แบบ โอ้
지금부터 시작해봐. 앞을 달려 Running running 너와 함께라면 모든 말 속 있어 끝없이 달려봐 거친 세상 속 에게 빛이 되는 간절했
นี่คือเราแจกน้องๆกันใช่ไหมเรามาแบบเหมือนแบบเขาเรียกว่า celebrate วันเปิดเงี้ย
มันเปิดมันเปิดมันเปิด
แต่ว่าเมื่อกี้ก่อนที่แจกก็มีคนมาซื้อนะ
มีเยอะ
แต่ไม่รู้ว่าน้องกินแล้วเป็นยังไงบ้าง
เราจะปรับเปลี่ยนเรื่อยๆครับ
ปรับปรุงไปเรื่อยๆว่างั้น
ปรับปรุงไปเรื่อยๆใช่ใช่ต้องปรับใช่ใช่
ก็ วันนี้วันแรกนะถ้าเกิดผิดพลาดบางประการอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ
เดี๋ยวเรารีบปรับพี่ใช่ไหมเดี๋ยวจะรีบปรับ
ฮะ ก็รีบปรับก็เดี๋ยวให้พ้นไปสักพักนึงก่อนอะไรเงี้ยเราค่อยปรับใช่
ใช่ ใช่เพราะว่าร้าน motto ร้านเราคืออะไรนะพี่
ฮะ motto คืออะไรวะ
motto อ่ะไอหัวข้อร้านเราอ่ะ
ไก่ผมอร่อยสุด
ก็ต้องปรับให้มันอร่อยที่สุดในโลกเนี่ยรอดูนะทุกคน
เด็กเพิ่งเลิกเรียนเนาะส่วนใหญ่เป็นนักเรียนเนาะ
ใช่ใช่เพิ่งเรียนใช่ใช่ใช่
ส่วนใหญ่เป็นน้องๆนักเรียนอะไรเงี้ยนะครับก็มากินไก่กันก็เป็นอาหารที่กินง่ายนะก็ฝากไว้ด้วยแล้วก็เราจะปรับปรุงไปเรื่อยๆมีเมนูใหม่ขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมก็เราต้องลองดูตามเขาเรียกว่าอาจจะมีคอมเมนต์ของลูกค้าว่าอยากให้ปรับเปลี่ยนอะไรยังไงอาจจะเป็นแบบเผ็ดมากขึ้นไหมหรือเป็นไก่สีเขียวไก่สีชมพู
ใช่ อืม ผมไปเรื่อยๆ โอ้ยไม่เอาพี่
เป็นไก่สีอะไรบ้างก็ไม่รู้อะ
ดำดำก็พอแล้ว
ดังก็พอแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
จริงๆเราเพิ่งเปิดวันนี้วันแรกเราก็ต้องดูเขาเรียกว่า
อ่า
operation เนาะ operation ก็คือว่าการทำของน้องๆ
ใช่
staff เนี่ยก็
อ่า
ยังไม่ค่อยชินมากเท่าไหร่
ใช่
แล้วก็ร้านเนี่ยมันก็อย่างที่บอกคือพื้นที่มันจำกัดมาก
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็สยามนะครับแต่ยังไงก็รู้สึกดีใจที่น้องๆมาต่อคิวกินกัน
ใช่
เพราะว่านี่อากาศมันร้อนมาก
อ่า
นี่ ถ้ายืนนานๆนี่มึงเป็นโอ้โหเป็นลมได้เหรอเนี่ย
โอ้
เดี๋ยวนี้ก็ต้องระวังนะถ้าเกิดเราร้อนต้องกินน้ำนะแล้วถ้ากินน้ำต้องกินน้ำอะไร
Purple P ครับพี่
นี่กินน้ำเย็นนะไงขอสมัครฝากร้าน Space Zoo นะครับยังไงใครที่แบบอยากรู้ว่ามีเมนูอะไรใหม่แล้วก็เปิดร้านเพิ่มที่ไหนนะครับก็ฝากติดตาม Space Zoo Thailand ด้วยไม่น่าเชื่อเนาะซีรีส์เรื่องแต่งที่เราทำกันเองออกมาเป็นรางการเปิดเรื่องจริงเนาะมึงฟังกูพูดอยู่วะเนี่ย
ลาจ้าจ้าจ้าอุลิชิมจังลาจ้าจ้าจ้าเอาจริงป่ะมันมหัศจรรย์นะเว้ย
ไอ้เชี่ย จะมหัศจรรย์
จากซีรีส์มาเป็นร้านไก่แล้วก็
ใช่เปิดได้จริงแล้วเปิดได้จริงๆด้วยเนี่ย
เป็นร้านไก่ที่จับได้จริงๆนะไม่ใช่แบบกราฟิกนะแล้วพี่เบียร์ก็เนี่ยอัปเกรดจากสูตรเป็น rainbow ละ
ก็มึงเป็นคนบอกเองว่ามึงไม่ต้องใส่สูทเถอะแต่งตัวให้มัน friendly เถอะก็นี่
จริงเหรอ
friendly นะ
ผมมีกางเกงในแบบสีประมาณนี้เลยพี่
ไม่มีอ่ะ แล้วมึงอะไปขอบคุณพนักงานน้องๆด้วยไปเร็วเข้าไปเร็วไปขอบคุณเขาด้วย
ครับขอบคุณมาก เดี๋ยววันนี้ขอบคุณมากนะครับพี่ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยววันหนึ่งผมจะเข้าไปอยู่ในนี้นะครับเดี๋ยวผมจะช่วยกันทอด
เอาแบบญี่ปุ่นเอาแบบญี่ปุ่น
ครับ อาริจามัสไอ้
เกาหลีเกาหลี
감사합니다. 감사합니다.
ขอบคุณมากนะครับแล้วเจอกันฝากติดตามด้วยนะ
รสชาติ
อร่อย
อร่อยไหมครับ
อร่อย อร่อยครับ
รู้เลยไหมรู้เปล่าว่ามันมีรสชาติส่วนผสมของอะไร
ไม่ทราบเลย ถ้าแต่ว่ามัน อร่อยมี texture ที่แบบว่า กินได้เรื่อยๆครับ
โอ
ใช่
้
อร่อยมากครับยิ่งกินแบบร้อนๆอย่างเงี้ยครับอร่อยมาก
โอ้ขอบคุณครับผมครับเอา
ครับ
เป็นไงคะ
อร่อยค่ะแบบไม่เผ็ดเกินไป
เอาไม่เผ็ดเกินไปไก่ผงอร่อยที่สุด
ไก่ผงอร่อยที่สุด
잃어버린 나를 다시 찾을 거야. Running running 너와 함께라면 모든 말 속 있어 바라던 곳에 닿을 그날을.